สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อน้องช้างอีกแล้วนะคะ วันนี้มาขอขอบคุณ แม่ควานของ คุณยายกำไลทองแล้วก็คุณยายแก้วตาค่ะ วันนี้คุณยายกำไลกำไลทองมาจากวัดสมานค่ะ ได้สั่งสับปะรดให้กับป้าจ๋อมค่ะ ขอขอบคุณ ขอขอบคุณ ควานกำไลทองมากนะคะ ที่สั่งสับปะรดจากป้าจ๋อมค่ะ วันนี้ก็ คุณยายกำไลทองก็มาถึงแล้วค่ะ คุณยายกำไลทองก็มาอยู่กับพังแก้วตาค่ะ คุณยายแก้วตาค่ะ เดี๋ยวเต็มแล้วเราก็จะไปส่งคุณยายกำไลทองที่อยู่ที่ปางชาวเขาค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะมาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้วสับปะรดของ ยายกำไลทองค่ะ กับแก้วตาค่ะ แก้วตาเขาพักอยู่ที่นี่ แล้วกำไลทองเพิ่งมาจากวัดสมานค่ะ เจ้าของยังไม่มาเจ้าของยัง เอาช้างมาถึงก็ยังไป ก็ยังไปเอารถมาอีกค่ะ ไปขนของมาอีกค่ะ เมื่อกี้เขาก็ยังคุมช้างมาค่ะ นี่ค่ะพัง ยายกำไลทองนะคะ มาแล้วค่ะ มาถึง ปางชาวเขาแล้วค่ะ อ้วนจังเลยคุณยาย แม่ๆท่านไหนที่จะสั่งสับปะรดให้ คุณยายกำไลทองก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ หนึ่งเที่ยวแปดร้อยคะแนนค่ะ หนึ่งเที่ยวแปดร้อยคะแนนค่ะ พังยายกำไลทองกับ ยายแก้วตา คือเป็นเชือกเออเป็นช้างเชือก เจ้าเดียวกันค่ะ พังนี้ยังไม่มีช่อง YouTube นะคะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ พังยายกำไลทองมาอยู่ที่ปางชาวเขาค่ะ มาจากวัดสมานก็มาอยู่ที่ปางชาวเขาค่ะ นี่ค่ะแม่แม่หนึ่งเที่ยวรถก็แปดร้อยคะแนนค่ะ หนึ่งเที่ยวรถแปดร้อยคะแนนค่ะแม่แม่ท่านไหนที่ จะเมตตา พัง จะเมตตายายกำไลทองกับ กับคุณยายแก้วตาก็ขอเรียนเชิญนะคะ ทางนี้คุณยายแก้วตาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่คือ นี่คือยายแก้วตาค่ะ ตอนนี้พ่อควานกับแม่ควานไม่อยู่ค่ะยังกลับ ไปที่วัดสมานอยู่ค่ะยังกลับไปขนของ มาค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ยังเอามาไม่ได้เพราะว่า รถ ไอยายกำไลทองเขา กลัวค่ะคือต้องส่งยายกำไลทองมาก่อน ยายกำไลทองก็ ขึ้นรถไม่นิ่งก็ต้องควบคุมช้างมาก่อนค่ะ ทางนู้นก็น้องใหม่เฟมิลี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ปางชาวเขาค่ะ อันนี้คือน้องใหม่เฟมิลี่ค่ะ อยู่ที่ปางชาวเขาค่ะ ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ฝากฝากแม่ๆทุกๆท่านด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ